เด็กเรียน VS เด็กดื้อ
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
7:30พอดี วันนี้ทำสถิติใหม่ เหลือเวลาอีกตั้งครึ่งชั่วโมงกว่าจะขึ้นเรียน นี่นาย
เฮ้ย
นายมาสายตั้ง1 นาทีนะ รู้ไหม ถ้าเกิดนายมาสายติดต่อกันแบบนี้หลายวันอ่ะ มันจะติดเป็นนิสัยจะเป็นคนที่ไม่ตรงต่อเวลาเลยนะ
เราขอโทษ พอดีเราไปซื้อของมาหน่อย
มีอะไรบ้าง
อุ้ยโทษทีโทษที
อุ้ยอุ้ยอุ้ย8 โมงพอดีเป๊ะไม่สาย
ว้าว ไงบ้าง
อย่าทำเลย
ทำไมจะละลายเหรอ
จะอ้วก
โอ้ยเจ็บจี๊ดอ้าว ว่าแต่วันนี้สถิติใหม่ของพวกเรา
เออใช่
8:10
มาทันสุดยอดไปเลยอ่ะ
ไม่โดนการมายมครูเพนสี
นี่พวกนายสองคน พวกนายมาสายนะ เนี่ยมัน8 โมงกับอีก10 วินาทีแล้ว
ฮะ10 วิ
มันสายที่ไหนอะ
ใช่
8 โมง 10
นี่สถิติใหม่พวกเราเลยนะ อะไรของเธอยีแว่น
เออบ้าหรือเปล่า
มัวแต่แว้นอยู่นั่นแหละ
ว่าแต่ ไม่ดูลายกลุ่มเหรอครับ อะไรของหลวงพ่อเนี่ย
อามิตาพุทธ
เฮ้ย เกินไปแล้ว
เวลามาเรียน เด็กเรียน
นักเรียนคนแรกมาแล้วสมแล้วที่เป็นเด็กหน้าห้อง
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีจ้านักเรียน ดีมากเลยนะที่เธอมาเรียนเช้าๆเนี่ยสมแล้วที่เป็นนักเรียนดีเด่น เชิญเข้าไปได้เลยจ้ะ เข้าไปเรียนได้
ค่ะ
ตั้งใจเรียนนะจ๊ะแล้วก็มาเรียนเช้าๆบ่อยๆล่ะ ตั้งใจเรียนนะ เฮ้ยไม่คนและนักเรียนดีเด่นของครู
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้านักเรียน อ่ะใส่เข้าห้องเรียนได้เลยนะ
ครับโอเคครับ
เวลามาเรียน เด็กดื้อ
โอ้ยนี่มันกี่โมงกี่ยามเนี่ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ยฮะอุ้ย โอ้ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ยอ๋อมาแล้วที โอ้ย มาสักทีทำไมมาช้าขนาดนี้เนี่ยฮะรู้ไหมว่ามัน7:50แล้วมันจะสายแล้ว
จะบ่นทำไมเนี่ยรู้ไหมว่าขับรถมาจากเชียงใหม่มารับเธออยู่ระยองเนี่ยรู้ไหมมันไกลแค่ไหน ถ้าเอาเวลามายืนบ่นเนี่ยรีบขึ้นมาเร็วป่านนี้ครูถือไม้เรียวรออยู่หน้าโรงเรียนแล้ว
โอ้ยไม่ต้องพูดมาก
บ่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยสายป่านี้คงไม่มีใครมาแล้วมั้ง ว้ายพวกเธอนี่นะทำครูตกใจหมดเลยแล้วมาในเวลานี้เนี่ยฮะเดี๋ยวก็โดนหักคะแนนกันหมดหรอก
ครูจะคะแนนผมได้ไงอะครับ ก็เพราะว่า ผมไม่มีคะแนนเลย
โอ้ยเร็วเข้ากันเลยเข้าเข้าเข้า
เฮ้ยเร็ว
เขา
แล้วนะ แหมจะเริ่ม เฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่เอารถเธอไปด้วยล่ะ
ครับครู
ไปเลยเร็ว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 
การแต่งตัวเด็กเรียน แว่นตา 45 องศา เนคไทต้องเป็นเส้นตรง กระดุมติดเม็ดสุดท้าย กระโปรงสูงจากหัวเข่าไม่เกิน 7 เซนติเมตร ถุงเท้าสูงจากตะตุ่มไม่เกิน 2 เซนติเมตรน้องแว่น 2 เซนติเมตรถือว่าผ่าน หลวงพ่อแต่งตัวไม่ดูกรุ๊ปไลน์ใส่ชุดมาผิดวันข้ามเลยแล้วกัน ชิวชิวชิวไปไปได้แล้ว
แค่นี้เหรอ
เออดิไป การแต่งตัวเด็กดื้อ ผม มัดดีๆไม่ได้เพราะยังไม่ได้สระ เนคไทดึงขึ้นสุดไม่ได้เดี๋ยวรัดคอตาย ชายเสื้อเอาเข้ากระโปรงไม่ได้เดี๋ยวเชื้อราขึ้น แขนเสื้อติดกระดุมเม็ดสุดท้ายไม่ได้ เพราะแขนสั้น ถุงเท้าใส่ไม่ได้เพราะยังไม่ได้ซักดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินเพราะไม่ใช่เรื่องจริง ไปได้แล้ว ผมไม่เซ็ตไม่ได้เดี๋ยวรังแคร่วง รองเท้าใส่ผ้าใบไม่ได้ เพราะเป็นเชื้อรา คันอีกแล้ว ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินเพราะฉันไม่ได้พูดจริง ไป เวลาว่างเด็กเรียน
นี่เธอรู้ข่าวเรื่องนี้หรือยังที่นาซาร่วมมือกับ SpaceX ส่งยานอวกาศออกปฏิบัติภารกิจพุ่งชนดาวเคราะห์น้อยแล้วเพื่อทดสอบว่าจะสามารถเปลี่ยนวิธีของดาวเคราะห์น้อยที่อาจเป็นภัยต่อโลกได้หรือเปล่า
อืม รู้นะ แล้วเธอรู้ไหมอะ วันที่พระเจ้าชายสิทธัตถะได้ประสูติอะท่านเดินได้กี่ก้าว
รู้สิได้79
อืม แล้ว ทำไมท่านถึงได้สละทุกอย่างเพื่อมาอยู่ในทางธรรมอ่ะ
เพื่อหาหนทางดับทุกข์ไง
อืม
ดูดิ หลวงพ่อกับยายแว่นคุยอะไรกันก็ไม่รู้
โอ้บ้าหรือเปล่า
เธอควรศึกษาไว้เยอะๆจะได้ จิตใจสงบ
นายก็ควรศึกษาเรื่องวิทยาศาสตร์เยอะๆนะจะได้เป็นผลดีในอนาคต
อืม
เวลาว่างเด็กดื้อ
เขามองข้ามคนฉลาดฉลาดแบบเราไปได้ยังไง
อย่างเธอนี่นะฉลาด
แหม ไหนลองถามได้เลยจะตอบได้หมด
งั้นสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
mango
มีด
อีโต้
ไฟแช็ก
ซิปโป้
เมียมีชู้
เดี๋ยวมีอีโต้
แกเห็นหน้าอย่างเงี้ยฉันลุกครึ่งนะ
เฮ้ยจริงเปล่า อุ้ยพ่อเป็นไร
ฝรั่ง
แม่
มะม่วง
น้องอะ
พริกกากเกลือ
แก
เข็นขาย
เฮ้ย
แก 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 นี่ ขนมคิวเข้ม หอมไหม
นี่ ตบไปคิวลูกเลยดิเห็นไหมทาลิปอยู่เนี่ย
อุปกรณ์การเรียนเด็กเรียน
เรียบร้อย เตรียมพร้อมเรียน
อุปกรณ์การเรียนเด็กดื้อ มาเรียนมีแต่ลิปกับตลับแป้ง ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน ผมหวีบ่อยแต่ไม่เคยสระ ชอบปะ
พร้อมเรียน
กระเป๋าตังค์ไม่เคยใส่สักวัน เพราะไม่มีเสื้อก็ไม่ต่างจากกางเกง ดูนักเลงแต่ไม่มีอันจะกิน เหมือนหล่อ ทำการบ้าน เด็กเรียน
นี่เธอทำการบ้านวิชา science เสร็จหรือยังอะ
อ๋อเสร็จแล้วอ่ะ แล้วเธออะ ยังเปิดอยู่เลยอะ
อ๋อเราทำเสร็จแล้วแค่เปิดมาทบทวนดูน่ะรู้สึกว่าการบ้านมันง่ายเกินไปอ่ะเราใช้เวลาทำแค่แป๊บเดียวเองก็เสร็จแล้ว
อืม ก็จริงนะ ส่วนเราอ่ะ ยังไม่ทันได้คิดเลยคำตอบมันก็มาแล้วอ่ะ อืม
ทำการบ้าน เด็กดื้อ การบ้านอะไรครูสั่งตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เครียดเลยตั้งแต่ตื่นมายังไม่เห็นใครสั่งอะไรเลยวิชาอะไรเรียนวิชาอะไรจนถึงวิชาอะไรแล้วเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลยแกรู้ใช่ไหมทำไมไม่บอกทำไมไม่ปลุกเขาสั่งตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่บอกฉันฮะ
ไม่ เขาสั่งตอนแกหลับไง
เอ้าแกรู้แล้วแกทำไมไม่ปลุกฉันล่ะ
โอ้กล้าพูดหลับเหมือนซ้อมตาย
เอาแสดงว่าพูดอย่างนี้แสดงว่าทำแล้วใช่ไหมเนี่ยถ้าทำแล้วมาลอกเลยมาลอกมาดูเดี๋ยวนี้เร็ว
ขับก็บ้าแล้ว ตอนครูสั่งนั่งเสริมสวยอยู่
แล้วจะเอาไงเรา
ก็ขอลอกดีทำไงได้อะ
เยแว่นเนี่ยนะ
เออขอเลยเอาเลยจัด
แว่น
แว่น
แว่น แว่นแว่น แว่น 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 ขอลอกกันบ้านหน่อยดิ ไม่ให้อ่ะ
หลวงพ่อไง หลวงพี่เลย
มันจะให้อ่ะ
เอาก็ต้องลองดู เอาเลย
หลวงพ่อ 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 หลวงพ่อ
เฮ้ย
นิมนต์ครับหลวงพ่อ ขอลอกกันบ้านหน่อยดิครับ
อืม
คิดซะว่าปลดสัตว์นะลูกนกลูกช้างตัวเล็กๆนะ
เออ
ทำไม นาย ไม่ตั้งใจฟังอะมัวแต่นอน เราไม่ให้
ทำไมพูดเงี้ยหลวงพ่อยืมลอกกันบ้านแค่นี้เอง
เออ ทำไมไม่มีน้ำใจเลยอะ
ใช่ โอ้
อะไรอะ
วัยรุ่นเซ็ง
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ